เออ ให้งาม
ๆ นี่เขาถอดมาใส่ของไอ้บินเนาะ
เอ็นนั่นบ่
เอ็นอันนั้นมันใหญ่
ยางแม่อยู่ไสล่ะลูก ยางแม่
เนี่ย
นี่ยาง ยางรัดผม
ตำบักหุ่ง ซื้อตำบักหุ่ง
พ่อใหญ่วิทย์ลาวคือไปช้าแท้
ไปซื้อ ลาวบ่ได้ไปซื้อตำบักหุ่งดิ ลาวไปซื้อน้ำแข็งกับหยอดน้ำ
แล้วลาวคือไปช้าแท้
คือมาช้า
ลาวไปแล้วแม่
นั่นแหละ เดี๋ยวเจ้าจับผมนี้ไว้แน่ เอาผมนี้มาแล้วเจ้าจับผมนี้
เป็นยังฮะ โอ้ ได้แล้วบ่ คือได้เปียแล้วบ่
งามคักเลยแหละ
คนคือผม
ผม
คนก็งาม
คนนี่เป็นตาได้ผัว
คนถักหรือคนนั่ง คนเฮ็ดหรือว่าคนที่นั่งอยู่ซื่อ
ๆ คนใส่เสื้อสีชมพู
พ่อใหญ่วิทย์ลาวใส่เสื้อสีหยัง
ใช่เหรอ
คอยเบิ่งเด้อ พ่อใหญ่วิทย์ก็ต้องงาม เพราะว่าถ้าเกิดพ่อ เจ้าใส่เสื้อผิดทางเหรอ
บ่ มันเป็นจังซี่
อยู่ดีๆ ก็เฮ็ดพา
เป็นตาได้บ่ล่ะพี่นัท
คนตกปลาหรือคนเฮ็ด
คนตกปลา
พูดเห็นบ่ มันลอยองลงเองลง มันดึงบ่นี่
เตรียมยางมาให้ข่อยเด้อ แม่พูด มาม่า ลูกถักเปียอยู่ซื่อๆ ยายบุญมาบูลลี่ โอ้ เบิ่งเปียเจ้า มันเป็นจังได๋วะ เจ้าคือเฮ็ดโดนได้ อ๋อ เวลามันล้มเจ้าก็กดถ่ายใหม่เหรอ
บ่
งมสองครั้งแล้วเด้ เดี๋ยวมันคือบ่เท่ากัน เจ้าจับผมนี่ไว้เนี่ย ต้องแบ่งใหม่ การแบ่งผมนี่ต้องใช้สมาธิบักคัก มันแบ่งยาก มันบักแบ่งบ่เท่ากันอะ นับทีละเส้นยังดีกว่าเด้ อีกล่ะ
ไปย่านพี่น้องไว้ ยานวดผมใหม่ ยานวดผมสนิทใหม่ก็มี สุดสนิทนี่ <laughs> สนิทสืบสืบสืบอยู่ไหม <laughs> เอามัดไว้เลย
เสียงรถพยาวิทย์นั่นแหละ
ก็ว่าเอาอันตัวนั้นมาจากเกียร์นะ
ง่ายๆ ถัก
เฮ็ดให้กูเนี่ยตอนนอน
เฮ็ดอีหยัง บ่รอดอีกละ มันเป็นอะไรอยู่เด้เนี่ยทรงอะ แต่ว่าถักไปถักมา โอ้ เจ้าถอดแว่นตาออกดิ ข้อยว่าใส่แว่นตาจักหน่อย แว่นตาตกแตก
เป็นผู้ช่วยได้ต้องลงรูป ถ้าได้ผู้ละสองร่อง ก็สิได้ผู้ละสี่ ก็สิได้ไปหลายเติบอยู่ มันบ่ได้ไปรูปมันรูปดอก อันซุ้มดอกซุ้มมันน่ะมันออกสุดสอง จับเอาหม้อดินไปน้ำไปกำใส่ต้นใดมันน้อย กำไปสามคู่ ก็ได้กินบ่ เขาสิตำเอาคือเขาสิซื้อบ่ มันบักหอยเลยแซ่บอยู่เนาะ
เออ ไปงมแน่ยายบวช ไปงมแน่ เบอร์โทรมาแต่ใส่ 15 ตัว
ฮะ
เบอร์โทรแปลกๆ
ใส่
คอลเซ็นเตอร์
เห็นบ่ ก็เซ็นเซอร์บ่ติ
เบิ่งเบิ่งขี้คาเต็มเต็ม
หืม เซ็นเซอร์ ลองทำเรื่อง
มันจะรอดไหม จะกดไทยไหมไปกดสิแล้วได้ละค่ะ
เด้อบ่เป็นหยัง
กดไทยไหม
ใส่เมียงเต็มหมดนะ
ลองเบอร์ของกูน้อง เบอร์เดียวกับบ่น้อง 06551014
ใช่เราเจียวไปทำไม
081ที่ไผวะ
บ่ต้องโทรมากันได้ไปงมบักหอยยายบุตร
เอ้ยบ่แม่นเบอร์บักตุ้ยบ่ของกูนี่ ช่องเบอร์เลยนี่ลงท้าย32กับ18 11
จะกดไทยไหมไปกลัวข้างนี้มันสีเร็ว
เมียนตัว มันโทรมาหยัง
แต่แม่นบ่แม่นบ่มันบ่มีชื่อไหมเลยตอบบ่ได้
เออไปงมบักหอย
มาจอบมาแม่มีจอบบ่เพิ่น
พอบอซ้ำนี่
มันบ่กินบ่
ทั้งอีกแล้ว
จักบ่กิน
เอาอย่างมา เอาวีไปวีข้างนั้นด้วย ยางโคตรแน่น
ตอบบ่แตก ไปควบไปก็ได้
ไปคิดค่าไม่แล้วมึงตัวเกียก
แบบ
น้ำก็เจียวมัน
ทักผมเปียแบบโคตรเกรียนๆอ่ะ
กูก็หอย เอากระแตแม่กูแม่กูสิเอา
อ้อแม่มันรักหนูจัง ตัวแม่ไม่ชอบเลย
หนูว่ามาเอา
ไม่มาเอาอะไรผู้ใดมีสั้น
ไปบ่ นี่เด้ งามบ่นี่ อือฮึ
บ่ได้อ่ะ ได้บ่
เอามา
อย่างเจ้า
ไปเอากระแตไปแม่เฮาก่อนนั่น
ใส่กระแต
นั่นกระแตนั่น
เอาเองคอยถักเปียอยู่ ตั้งถักข้าง